A ช่างไก่ครับ Track B แอร์นนทบุรี เช็คความพร้อมครั้งสุดท้าย ก่อนปล่อยตัวครับ เอียงมา Track A ครับ ถามนักแข่งแล้วก็เอียงมา Track B ครับกำลังจะปล่อยตัวรถครับ ออกได้ดีครับ แต่เป็น Track B ออกตัวดีกว่าครับ
สูสีครับ
Track B ดีกว่า
โอ้โห แบงค์ออกนำครับ
สี่จุดเก้า ดูครับ ตอนนี้
Track B นำอยู่นะครับตอน นี้
Track B ดีกว่าครับ Track B ดีกว่าครับ ทางตรงตรงนี้กำลังจะตัดที่ หนึ่งพัน เมตร Track B ดีกว่าดูดีกว่านะครั้บแล้วก็เป็น
โอ ย
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดหก
เรียก
ครับ Track B
จบครับสองรอบติดครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับผม พี เอส
ขอเสียงตบมือให้แบงค์ธงชัยรักขุมแก้วหน่อยครับ สุดยอดครับเดือดเดือด มาเลยครับมาเลยครับสี่คันครับมาเลยครับ
โอเค อ่ะตอนนี้ดูบรรยากาศครับส่งให้ พี เอส รับหน้าที่ในช่วงล่างต่อเลยนะครับ ในข้างล่างเลยนะครับผม
มาเลยครับสี่คันครับ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งขยับครับนี่แหละครับคือไฮไลท์ค่ำคืนนี้